อากองนี่นงคู่นีหนังคู่นะใช่อยู่ด้วยกันทุกคนเนีนะใช่เนีตแล้วเวียดนามเวียดนามเอาไม่อาจารย์้ไหมเวียดนามคนคนละเจ้าที่ะังก์อังก ใกล้ดีไม่เป็นเลยนีถ้าถ่ายแค่สลีละมันเออให้เต็มจอผสยมย่อมต่ำต่ำแอันอนี้ทำข,ขายแพงใช่ไหมขายดูมันด้วยอยู่ขึ้นจัดคลิปดิกี่พูดปั๊บพูดไม่ได้ก็แพงประมาณสี่พันห้าพัมามนล่ะลูกมนะันเหรอใช่ถ้าอย่างเงี้ยนะอ,อย่างงี้ไม่ค่อยมีหรอกดูกหมอลรำมาลูกมันนะนะลูกมันสามพันมีมันดูหมอลรำมา มันดูหมอนล่ะนักถ่ายอัดกูไม่ถึงเรืนะไหนนี่ฟรีไม่ใช่ตอต่อไปอ่ะอ๋อต่อนเรไปอ่ะไม่รู้มันจะได้อย่างงี้ป่ะล่ะอาก็ไม่รู้ว่ามันจะร้องนอกได้อย่างงี้ป่ะเนี่ยเพทุกคนเห็นเนี่ยเห็นแค่ปล่อยอย่างเดียวน่าถายนักถ่ายร้องตะร้องยาวนะแล้วท่พูดนะี้เรียนอยู่ชิมชั้นเนี่ตอนนี้เรียนน่าเห็ถ่ายเลยเลิศ ผมเองไม่ได้เหรอไม่ได้ฮะที่อย่างนี้ e. ผสมได้เหอทำไมเราอบดีกว่าสวนสวนนี okay. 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 ่ัเนป่าใไหมตตูมตูมมาในจบแล้วไข่กระจายเนอตื่นเนี่ยโเคก็เกกเก๋กเกากเกเก๋เก๋เก๋เกเก๋กเก็นกนกลเองเก๋วกาเก๋เก๋เกก๋เกกก๋วกเ กแปลว่าให้ถ่ายเต็มตัวเต็มตัวเอ๊ะแล้วน้องก็บอกวมาเรียนนี่น้องเคยเรียงเนะ่ยัตวหูเนี่ยเคยเรียนลถนกใหญ่ในเรื่องในเรื่องน้องน้องเห็นงงเนี่ยน้องเห็นงงเนี่ยฮะอเดินงงฮะอเจงงเลยเมื่อกี็น ไม่เคยร้องเล้าปงงี้มีเนี่ยไม่มีหรอกมีไม่มีอ่ะเนี่ยเออนี่ร้องเล้าปงได้นะเช้าเกาะเช้าเกาะแนี่กาะาร้อง่ยนี่เลยกุมเลยซก็เตี้ยน้อยก็เตี้น้อก็เตี้ยนนอยไอ้พึ่งพูดนะสองนาทีคุวน่เอามาเอาใหม่เลย